พ่อครับ ผมมีเรื่องอยากจะถาม
เรื่องอะไรลูก
ทำไม พ่อถึงเลิกกับแม่ครับ
พ่อกับแม่ไม่ได้รักกันแล้ว ก็อย่างที่พ่อเล่านั่นแหละ เหมือนที่ดาราเขาตอบกันไง หมด passion
คนเราอะ เลิกรักกันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมอยากฟังเหตุผลจากพ่ออีกครั้งหนึ่ง เหตุผลจริงๆ ที่พ่อเลิกกับแม่ แล้วผมจะยอมอยู่ที่นี่ต่อ
พ่อพูดจริงๆ พ่อกับแม่ไม่ได้รักกันแล้ว แต่พ่อแม่ยังรักเฟิร์ส ยังเป็นพ่อเป็นแม่ของเฟิร์ส ช่วยกันเลี้ยงดูเฟิร์สมา ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รักกันแบบสามีภรรยาแล้ว แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะลูก
ดีนะครับ เลิกกันแล้วอะยังเป็นเพื่อนกันได้ แล้วเคยถามความรู้สึกผมสักคำไหม ว่าผมรู้สึกยังไงบ้าง ตอนเลิกกันอะ เคยถามผมบ้างไหม ว่าผมอยากอยู่กับใคร
แล้วถ้าตอนนั้นพ่อถามเฟิร์ส เฟิร์สจะเลือกอยู่กับใคร
อยู่กับพ่อไง
ตอนนี้เฟิร์สก็ได้อยู่แล้วนี่ แล้วทำไมจะย้ายไปอยู่ข้างนอกอีกลูก
แล้วพ่อ อยากอยู่กับผมจริงหรือเปล่า วันนี้พ่อทิ้งผมไปอะ ตอนนี้พ่อขึ้นรถเพื่อจะไปสนามบินอะ ผมวิ่งตามรถพ่อ พ่อเคยเห็นมามองผมบ้างไหม เคยไหม ผมจะไปอยู่คอนโด พ่อไม่ต้องบอกแม่นะครับ